ก็นะครับ ผมและน้องต้นมันนะครับ ก็จะไปพักกันข้างล่างนู่นนะที่พักเก่าน้องต้นมันนะน้องต้นมันก็เพิ่งบอกผมไปเมื่อกี้นะ ก็ผมก็จะลงไปพักที่ที่พักเก่าของน้องต้นมันด้วยนะครับ ก็อาจจะได้ไปแวะดูที่พักเก่าที่พี่ Lek ใหญ่สร้างให้ใช่ไหม เมีย
อืม
Lek ใหญ่นะ
อืม
ก็เป็นกระต๊อบที่พี่ Lek ใหญ่สร้างให้น้องต้นมันด้านล่างด้วยนะ ก็ จะเก่าหรือสุดสมัยก็จะพาทุกคนไป รับชมแล้วก็ได้เห็นด้วยนะครับ ก็ผมก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนด้วย ก็ว่างๆก็มาอัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ก็ โอเคครับ ไปกันเลยครับ จะพูดอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครอะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยใครอะ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะ ผม Lek นะครับ จากช่อง Lek เดินในป่านะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้มากับน้องต้นมันนะครับ
สวัสดีครับ ผมต้นไม้คนป่าครับ
ครับผมก็วันนี้อายุเชลเนยกับเมื่อกี้หมดอะไรฮะ ในไซ
นี่ชื่อน้องเอิงอยู่
ก็ต้นมันก็บอกกับผมว่าจะมานั่งเล่นแถวๆด้านนี้นะ แถวๆนี้นะเลยไหมก็ แล้วก็ทำอะไรนะต้นมัน
เดมี เดมี
ก็จะมาจุดไฟกันนะ ก็ โอเคครับ ก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้ไปเจอกันในคลิปนะครับ วันนี้นะครับ ตัวผมและน้องต้นมันนะครับ ก็จะมาทำอะไรครับไอเชลเนโยเกมากิโมนั่นแหละฮะในไซ เนโยเกมากิโมนั่นแหละฮะในไซ
เกชื่อน้องลูกเก
น้องเขาบอกว่าจะมานั่งเล่นนะ แล้วผมก็จะถามน้องนะว่ามาทำอะไรอ๋อมาดอกกิโมชนะแหละ
เกชื่อน้องอยู่เลยยูทูบ
น้องมันก็จะบอกว่าก็จะมานั่งแคมป์แบบ ดูพวกสัตว์นะครับ พวกกระรอกพวกอะไรนะครับ ก็ อาจจะจุดมีจุดไฟนะไอโอก็มาด้วงเมีย
อืมเดี๋ยวละ
ก็จะมานั่งเล่นแล้วก็จุดไฟกันด้วยนะครับทุกคน โอเคครับก่อนไปชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ โอเคครับ ไปเจอกันในคลิปเลยครับ ครับผมเดี๋ยวผมก็จะให้น้องต้นมันนะครับนำทางผมไปนะ ผมก็จะถ่ายตามน้องต้นมันไปนะ ก็น้องต้นมันก็ได้เปิดช่องนะครับ ช่องชื่อว่าอะไร เนี่ยในช่องเหมือนนั่นแหละคุณ
ต้นมัน ต้นไม้คนป่าครับ
ต้นมันคนป่านะ
ครับ
ก็ฝากไปติดตามน้องต้นมันให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ <laughs> ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปเท่าไหร่นะครับ ก็ มีปัญหานิดหน่อยครับติดที่เรียนนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะพยายาม อัพคลิปให้พี่ๆลุงป้านาทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะตามน้องต้นมันไปเรื่อยๆเลยนะ
มันดีอยู่ช่วงล่าง
น้องต้นมันบอกว่าไปข้างล่างนะ ก็จะตามน้องต้นมันไปนะ ระวังหน่อยนะต้นมัน มันชันมากเลยนะ ผมก็ถ่ายตามน้องต้นมันมาเรื่อยๆนะ ก็ น้องต้นมันก็บอกว่าจะพามาดูกระรอกพามาดูอะไรนะ อันนี้มันน้องต้นมันพาเดินไปไหนไม่รู้นะ ไอโยกับมากินหมดอะไรคน
เนาะ
ยี่หมดอะไรไอโยนะ
เดี๋ยวที่น้องอยู่เลยอยู่ที่
น้องต้นมันก็บอกก็จะมาเดินดูกระรอกดูอะไรนะ นั่นเลยคน
ในก็โซ่ทางไม่ใช่ มันก็กับเพลง
เสียง คน มันน้องต้นมันบอกว่าได้ยินเสียงคนนะ
แต่ทางช่องคุยเลย
น้องชิมองคู น้องต้นมันบอกให้ผมขึ้นไปข้างบนนะเหมือนน้องได้ยินเสียงคนนะน้องหูดีมากนะผมไม่ได้ยินอะไรเลยนะทุกคน ผมก็จะพยายามถือกล้องให้นิ่งๆนะครับ
มันก็ใช่
เมื่อกี้นะครับน้องต้นมันถามผมว่าได้ยินอะไรไหมผมกล้าตอบเลยครับว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ยินนะครับ เสียงมันแว่วๆนะครับผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ผมจะรอฟังอีกครั้งนะครับ เฮ้ย เนไซ
ฮะ
เนก้าเชสู้อ่ะ
อ่า
นั่นคนได้ยินเสียงนะ ครั้งนี้ชัดเต็มสองหูผมนะไม่รู้ทุกคนได้ยินไหม ใจดีอ่ะเนไซ
อืม
ก็บอกให้น้องเดินดีๆนะทางมัน อันตรายนะมันลื่นด้วย นี่ก็น้ำก็แห้ง
โซ่ลองมาแล้วนะ
มันบอกว่าเสียงหายนะเนไซ
ฮะ
เฮ้ยนั่นดูสิอ่ะ
สีละ
เยอะดูสิล่ะ
อ๋อ
อันนั้นดูสิอ่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวได้มั้ง
เนี่ยครับ ผมก็พามาดูบ้านของน้องต้นมันด้วยนะครับ ก็นี่เป็นที่แรกไอโยมิเนเชโอ
อืม
ก็เป็นบ้านพักหลังแรกของน้องต้นมันเลยนะ เมีย
อืมไว้ละ
ใช่นะน้องต้นมันก็บอกว่าเป็นบ้านพักหลังแรกเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับทุกคน เนก้าสู้เชียร์เนไซ
เออ
ก็นะครับเนไซก็แปลว่าต้นมันนะครับก็ เรียกน้องว่าเนไซได้นะครับเป็นภาษาแถวบ้านผมนะครับ ก็นะครับหลังคาของน้องคือหายไปหมดเลยนะครับก็สงสารน้องมากเลยครับ หลีเดียวคือ
ฮะ
หลีทองเลยช่องคู่เดียว
ไม่รู้
หลีทุ่งหู น้องต้นมันบอกให้ไปด้านนู้นนะโอเคครับตามน้องต้นมันไปเลยนะ
หรือได้มั้ย
เดินเลย
หรือได้มั้ยหรือได้มั้ย
เดินมี
หรือได้มั้ย
หรือเดินมีน้องต้นมันบอกว่าจะไปจุดไฟแถวนู้นนะทุกคน ก็โอเคครับเดี๋ยวก็เดินตามน้องต้นมันไปเรื่อยๆนะมันน้องต้นมันจะพาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ ไอ้เรื่องเดืองมี
อืม
ไส้เมอร์ป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเข้าไส้เมอร์อ่ะ
ก็คือ
องโคละขาว
อืม เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย คน
นิ้วนิ้ว
เห็นอะไรไหมน้องต้นมันชี้นะเมื่อกี้
เฮ้ย
นั่นเสียงนะครับทุกคนได้ยินมันผมไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ใครทุกคน
ดู
มาลีหัว
ดี
ระวังระวังหน่อยนะต้นมัน
เฮ้ยว่าเหมือนอ่ะ
เมื่อกี้ผมก็เห็นเหมือนผมเห็นอะไรนะเมื่อกี้ นั่นนะทุกคนได้ยินเสียงมันผมไหมครับ หรือว่าสู้อะขว
อืม คุณเด้อ
เมื่อกี้น้องบอกน้องเห็นนะ ผมได้ยินแค่เสียงนะทุกคนผมนี่ไม่เห็นนะ
นี่
แต่เห็นพุ่มไม้กิ่งไม้มันขยับอยู่นะ
นี่ชอบพูดมาอุก
นี่นาวรู้
เอ๊ะ
น้องต้นไม้นะเหมือนน้องมันบอกจะให้ผมไปแอบข้างในแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย มิว มิว
เหมือนน้องต้นมันอุ๊ย
เฮ้ย
น้องต้นมันให้ผมมาดูที่พักนะ
อ๋อ เงี้ยเงี้ย
โอ้โหอันนี้ครั้งแรกนะทุกคนผมได้มาเนี่ย ไอโอเกไอโอเกเนกาย
อืม
นี่ก็คือบ้านหลังที่สองของน้องต้นมันนะครับ น้องต้นมันก็พาผมมานะ ผมไม่เคยมาเลยนะครับทุกคนตรงนี้ครั้งแรก
โยไม่เสียละ
ไม่สีเหรอ
อืม
ไม่อะ
ไม่
ก็น้องต้นมันบอกว่าจะพาผมมานอนตรงนี้นะ เวียงมี เอจะจดเห็นปะเออ นี่นะน้องต้นมันบอกว่าจะพาผมนอนตรงนี้นะ เบดเรื่องมีเดีย
เดี๋ยวโย
อ๋อน้องต้นมันบอกว่าจะให้จุดไฟตรงนี้นะ นี่
เดินโยเด้
เออสีละ
อืม
เดี๋ยวมีตรงอยู่
อืมโยไม่ใช่
มีชีโอแล้วนะ
อืม
น้องต้นมันก็มีไฟแช็กด้วยนะเพราะว่า ก็น้องแกก็ พกไฟแช็กไว้
เดี๋ยว
เดินป่า
นั่นเลยด้วย
พ่ออยู่ด้วย
อืมอะไรเยอะไม่ชูนี่เนาะ
น้องต้นมันก็จะถือไฟให้ผมนะเลยจะให้ผมจุดไฟนะ เบอร์เหลืองเคอเบอร์เหลืองเคอเยอะเชีย
บ่เลี้ยงคือ
เบอร์เหลืองเคอ
เลี้ยงคือเชีย
เลีย ลี
ด้วยเขาละ
เดี๋ยวนะเขา
เออ
นี่ก็จะให้น้องต้นมันนะครับพาไปหาฟืนนะ เดี๋ยวก็มาเรียงเข้าใส่มือเขาแหละ
อืม
น้องต้นมันบอกว่าจะลงไปหาฟืนข้างล่างนู่นนะ ให้ พ่องเยโอเดนเนอร์มีเยอะ
ฮะ
พ่องเยโอเดนเนอร์มีเยอะ
อืม
เดี๋ยวผมจะนำน้องต้นมันนะ
จะไปมือพี่เลย
กูได้เยอะ
อืมโยโยชู โย
ไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นไหมนะ ว่ามันมีลูกปลานะ ไม่ได้ก็พวกข้างอ่ะ ไม่ใช่ อยู่อ่ะ อยู่ ลีเหลียงเข้าใส่มือ
อ่ะ
ลี ยี่ลองเอาจะพ่ออะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครอะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยใครอะ เฮ้ย ทุกคนมันขึ้นไม่ได้ตรงนี้ นี่ใครอะ วิ่งตามไปก่อนนะ ใครทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนไปไหนแล้วไม่รู้อะ
เข้าลงมือ
เท้าลงโม มองต้นมันหายทุกคน นี่เสียมันวิ่งไปแถวๆนู้นบ้างเมื่อกี้ ตกใจมากนะเมื่อกี้ มันเดินในกระเป๋าเดี๋ยวเชื่อนะ
มันคืออยู่ มันคืออยู่
ยังเขาอยู่ กระเป๋าของต้นมันหายไปเลยนะ
เฮ้ย โยโยโย
เฮ้ย เจอกระเป๋าของต้นมันแล้วนะทุกคน มันมาโยนทิ้งไว้ตรงนี้นะ
ไทยวะ
ไทยเหรอก็เดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านแล้วนะทุกคน โอ้โห
นี่ไป
ใครอะเมื่อกี้อะ
กลับ
กลับเลยนะ ก็โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องต้นมันด้วยนะก็คลิปนี้ก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วนะทุกคนกะว่าจะไปแคมป์ด้านล่างนู่นนะ มันมีโจรโรคจิตที่ไหนไม่รู้นะทุกคน ก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมกับน้องต้นมันด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ